นนทบุรีเกิดอะไรขึ้นเห็นบอกว่าเป็นการแต่งงานเพื่อจะจำลองเหมือนกับเหตุการณ์ในอดีตเหรอ
คือเมื่อวานนี้เห็นภาพแล้วคุณผู้ชมดูภาพที่โพสต์ใน Facebook หน่อยเจ้าบ่าวเจ้าสาวกำลังจะแต่งแล้วก็ถ่ายภาพพรีเวดดิ้งแล้วเขาแชร์ก่อนเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นแบบคือทุกคนบอกว่าเหมือนมากเลยตอนแรกคิดว่าภาพเก่าดู Facebook ของคุณรัชภาหน่อยค่ะภาพภาพนี้เมื่อวานถูกแชร์กันและบอกว่าแรงบันดาลใจมาจากงานแต่งของพ่อกับแม่ตอนแรกคิดว่านี่ภาพแม่หรือเป็นภาพเจ้าสาวกันแน่
เดี๋ยวก่อนอันนี้คือภาพอดีตหรือปัจจุบันเนี่ยเอาจริง
อันนี้ภาพปัจจุบัน
ปัจจุบันเนี่ยเหรอหกห้า
เออดูข้างหลังค่ะ
อ๋อศีรษะเจ้าสาวบางพศ
หกห้านะคะ
คือสมัยก่อนนะคุณผู้ชมฮะภาพมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมขึงผ้า แล้วทำไมอะมันเหมือนยังไงอะ
แล้วเอามันก็เหมือนแล้วมีภาพอื่นๆด้วยซึ่งทุกคนบอกว่ามันเป็นไอเดียที่แบบเจ๋งมากเพราะว่าทำทุกอย่างเหมือนกับทุกกระเบียดนิ้ว
คือต้องเปิดภาพคุณพ่อคุณแม่เขาแต่งงานเทียบกันก่อนฮะ
อ่าอ่าอ่า นี่ค่ะ
ต้องเปิดภาพตอนที่หกห้ากับสามสอง คุณผู้ชมดูภาพฮะแล้วถามว่าคุณพ่อกับคุณแม่เขาแต่งวันนี้เป็นคิวของลูกๆคุณผู้ชมดูนะฮะเปิดขึ้นมาเต็มจอเลยฮะ ดูนะฮะปีสามสองเห็นไหมคุณพ่อคุณแม่ และหลังจากนั้นมาปีหกห้าเป็นคุณลูกเขาเลยจำลองเหตุการณ์เหมือนสมัยพ่อกับแม่สาวๆแต่งยังไงลูกจะจำลองยกเหตุการณ์ทั้งหมดมาถ่ายพรีเวดดิ้งในงานแต่งล่าสุดเนี่ยหลายคนบอกหูเหมือนมากพอไปเทียบงานพ่อกับงานของลูกๆวันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีครับชมฮะเราเดินทางไปพบกับคุณแก๊ปกับทางด้านของน้องมิ้นซึ่งเป็นว่าที่บ่าวสาวถ่ายพรีเวดดิ้งย้อนยุคปี แปดสิบ แล้วนำมาลงใน Facebook นี่ถามเจ้าตัวบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากไหนมาจากคุณพ่อคุณผู้ชมดูนะฮะเราจะเปรียบเทียบให้ดูแล้วคุณผู้ชมดูจากภาพถ่ายในอดีตเขาดึงมาแบบเป๊ะๆเลย เปิดขึ้นมาทีละช็อตนี่เป็นยังไงฝ้าย
ตั้งแต่ป้ายเขียนตัวหนังสือนะคะ
โอ้โห
งานคุณพ่อวิเชียรพิรมปีสามสองงานลูกสุบินตราชานรงค์ใช้โฟมเขียนเหมือนกันขึงกับผ้าสีชมพูเหมือนกัน
ถัดมา
ชุดแต่งงานค่ะ
เหมือนไหม
ชุดคุณแม่ใส่ยังไงลูกสาวไปหาใส่ให้เหมือนแบบนั้นทรงผมตีเกล้ากระบังเหมือนคุณแม่เลยเท่านั้น
เอ อ ถัดมา
ชุด
หมอน
ไอตรงจะรองน้ำสังอะนะคะหมอนรองมือสีชมพูอันนี้จำข้อมูลไม่ผิดรู้สึกจะเป็นของเก่าไปหามาจากของที่บ้านเพราะมันน่าจะเป็นใบเดียวกันกับที่ครอบครัวเคยใช้
อ๋อเหรอ เออ
อ่ะมีอีกค่ะคุณผู้ชมการจัดโต๊ะการจัดโต๊ะแต่งดอกไม้คล้ายกับตอนคุณแม่แต่งงานเลย
นี่
แล้วก็ฉากทางด้านหลังก็คือใช้ผ้าม่านสีชมพูอันนี้คือฉากฉากที่เซตเนี่ยในงานแต่งซึ่งจริงๆยังไม่แต่งนะคะแต่งกรกฎาแต่ถ่ายภาพนี้ออกมาก่อนจริงๆมันมีที่ outdoor ข้างนอกด้วยที่ถ่ายกับรถแล้วตอนแรกที่งงมากว่านี่พ่อหรือเจ้าบ่าวกันแน่ขอดูภาพอื่นหน่อยค่ะ
ไหน
เขาไปตระเวนถ่ายตามสถานที่ต่างๆให้เหมือนกับตอนที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาไปเดทกันเนี่ย
โอ้ย
เห็นไหมเหมือนพ่อไหม
แล้วก็เอารถเก่ามาด้วย
<laughs> ใช่แล้วสวยมากนี่ค่ะ บ้านข้างหลังก็ยังเก่าเลยอะดูวินเทจมาก
เออ แต่คือแต่งปีหกห้า
ใช่
นี่ไหนลองฟังเสียงเจ้าบ่าวเจ้าสาวหน่อยฮะ
อ่ะ
เริ่มมาจากรูปถ่ายของหนูเองหนูเองที่จะเป็นว่าที่เจ้าสาวเนี่ยค่ะ คือเห็นรูปถ่ายของแม่ในปี สองห้าสามสอง ค่ะ ก็เลยอยากจะทำ cover แม่โดยมีเพื่อนที่เอ่ออยู่ในวงการชุดไทยอะค่ะ ช่วยทำให้ช่วยเนรมิตทุกอย่างเลย ทั้งชุดช่วยหาชุด ช่วยหาพ็อปแล้วก็ หาเล็บเอ่อการนั่งท่ายืนท่านั่งอะไรทุกอย่างเลยค่ะ ของในงานหลักๆที่ยุค เก้าสิบ เนี่ยจะชัดคือดอกไม้ติดผมค่ะ
ครับ
ค่ะ แปดสิบ เนาะของหนูเป็น แปดสิบเป็นเป็น
แปดศูนย์เก้าศูนย์
เก้าสิบ ต้นๆค่ะ แล้วก็
พวกฉากพวกสถานที่โต๊ะอาหารช้อนตะเกียบอะไรพวกนี้ป้า
เอ่อ ใช่ค่ะ เป็น ป้ายโฟมป้ายโฟมในในยุคนี้คือเขาจะตัดแบบสวยมากแต่เมื่อก่อนคือเน้นเน้นความแบบสีจัดๆแล้วก็โฟมขาวๆเน้นโป๊ะๆมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้คือมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วต้องต้องสวยขึ้น ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ก็เป็นพลังบวกมากเลยค่ะทำให้ โปรโปรเจกต์เนี้ยค่ะพ่อพ่อแม่ของมิ้นเนี่ยชื่นใจมากดีใจมากที่ได้เห็นภาพนี้ค่ะ แล้วก็ฝากถึงคู่บ่าวสาวนะคะ ที่อยากจะทำแบบนี้ให้เอารูปพ่อแม่ตัวเองนะคะมาวางแล้วทาบเลยทำทุกอย่างให้เหมือนคือ ไม่ต้องไปจัดเช่าสถานที่ ที่ไหนเลยเอาบ้านตัวเองเนี่ยค่ะ เอาฉากบ้านๆแกะโฟมแล้วก็ มันจะเป็นภาพความทรงจำให้พ่อแม่เนี่ยได้ ระลึกถึง งานแต่งของตัวเอง
ก็ถูกนะ เพราะถ้าดูจากภาพเนี่ยเห็นไหมฮะพรีเวดดิ้งแบบจะต้องไปทะเล อันนี้ก็แล้วแต่นะไม่ได้เห็นไหมแต่อันนี้ไปดูจากสถานที่เก่าๆ
บ้านเลย
แถวบ้าน
นี่ค่ะสะพานพุทธเพราะหน้ามีหน้าเพาะช่างเนี่ยไหมเหมือนกับเนี่ยย้อนยุคมากเลย
นี่ อ๋อย้อนยุคเลยอ่ะ
คือชุดชุดสีขาวอันเนี้ยก็เป็นชุดย้อนยุคทรงผงทรงผมอะไรอย่างเงี้ย เมื่อวานเราก็เลยงงไงว่านี่เจ้าสาวหรือว่าแม่เจ้าสาว
นี่อ่ะเพราะฉะนั้นเป็นอีกไอเดีย
อ่า นะ ยินดีด้วย
ดูออนไลน์ไม่สะดุดบนแอป สามสิบสี่ เอช ดี ดูสดกดโหวตทันกระแส ไม่อยากตกเทรนด์กดโหลดเลย
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin T V และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ